สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูสามชั้นตุ๋นน้ำแดงของเรากันนะฮะแดงกี่โมงบอกผมด้วยนะฮะ <laughs> อ่ะ วันนี้ผมพยายามทำให้ไม่เลี่ยนแล้วนะเมนูนี้นะฮะ ไปดูซีรีส์จีนเรื่องนึงมานะฮะมันมีเมนูนี้อยู่ในเรื่องนะฮะ อยากกินนะเห็นเขากินกันดูน่าอร่อยเหลือเกินนะฮะไป อ่ะลืมนะฮะก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละ1ไลค์กันแล้วกันทุกคน ไปครับผมไปชิม สามชั้นตุ๋นน้ำแดงของเราดีกว่านะฮะ เกือบลืม <laughs> ชื่อเมนูไม่รู้ว่าเปื่อยดียังนะทุกคน มา นี่เลย โหเล่นแบบ มันๆกันเลย นี่ ลองแบบเต็มคำก่อนนะ ตัวมันแบบเด้งมากใช่ไหม จุ่มน้ำนิดนึง นี่ฮะ อร่อยอะ เมนูนี้เด่นที่ต้องเอาหมูไปจี่กับกระทะก่อนนะฮะ หอมมาก รสชาติไม่เหมือนหมูพะโล้นะ ไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้เลยนะทุกคน เนี่ย นุ่มเปื่อยสุดๆดูฮะมันแบบตะเกียบแทงเข้าเลยอะเห็นไหม เปื่อยไหม นี่ ดูโหมันเด้งๆ เปื่อยมากนะทุกคน ผมก็ไม่คิดว่า ตุ๋นวิธีนี้เปื่อยเหมือนกันนะฮะ กินกับข้าวสวยผมว่าแบบ หมดหม้อข้าวสวยอะ เมนูนี้นะฮะ ลองไปทำได้นะง่ายมาก ง่ายจริงทุกคนเมนูนี้ อ่ะ นี่ฮะ เอาหมูไปจีกับกระทะ ผัดรวมกับสามเกลือนะฮะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว เติมน้ำจบเลยนะฮะ เมนูนี้ ง่ายจัด ก็ตุ๋นทิ้งไว้ให้น้ำเขาข้นเหนียวๆหน่อยนะ เนี่ยทุกคนตุ๋นแค่แป๊บเดียวนะฮะ ยอด <laughs> หลานแซวฮะขี่รถผ่านบอกไปตัดเสียงเอานะฮะ ไม่ตัด <laughs> อย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> วันนี้หลานผมนะเมื่อกี้ อ่ะ อยากแบบให้ทุกคนแบบสัมผัสได้จริงๆว่ามันเปื่อยนุ่มจริงๆนะฮะ <laughs> ใครที่แบบกลัวเลี่ยนนะฮะ สูตรเดียวกับผมเลย ใส่พริกไทยไปฮะเน้นพริกไทยไปเลย <laughs> ไม่เคยกินแบบหนังหมูมันหมูที่อร่อยกว่าเนื้อเลยทุกคน เนี่ย ตัวหนังตัวมันเขาอร่อยมาก แบบอมน้ำซอสไว้ฉ่ำเลยนะทุกคน เนี่ย ใครที่แบบกลัวเลี่ยนนะฮะ สูตรเดียวกับผมเลย ใส่พริกไทยไปฮะเน้นพริกไทยไปเลย <laughs> ไม่เคยกินแบบหนังหมูมันหมูที่อร่อยกว่าเนื้อเลยทุกคน เนี่ย ตัวหนังตัวมันเขาอร่อยมาก แบบอมน้ำซอสไว้ฉ่ำเลยนะทุกคน เนี่ย โอ้ อร่อย นี่ <coughs> ไม่มีคำบรรยายนุ่มจริงๆ ตอนนี้ ผมจะเหลือให้ลุงชิมนะลุงกำลังจะเผาถ่านอยู่นะฮะ ลุงบอกอยากชิมนะลุงไม่เคยกินนะฮะ เหลือไว้ให้ลุงชิมนิดนึงนะฮะ <laughs> อ่ะ โอ้ สงสัยต้องไปซื้อหมูมาทำใหม่แล้วทุกคน <laughs> อร่อยจริงๆ ทำแบบเนี้ยไม่เลี่ยนดีนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ